ว่านเมตตามหานิยม ว่านเสน่ห์จันแดงค่ะ samrada paradise สวัสดีค่ะ samrada paradise ขอแนะนำว่านเสน่ห์จันแดงค่ะ ค่ะ ว่านเสน่ห์จันแดงนะคะ เป็นไม้ที่นิยมและก็เป็นไม้มงคลในเรื่องของเมตตามหานิยมค่ะ หากปลูกไว้ที่บ้านที่เรือนของเรานะคะ จะเป็นสีและมีเสน่ห์กับครอบครัวนะคะ มีไว้ในร้านค้า ดีมากเลยค่ะ เรียกว่าเป็นเมตตามหานิยมเลยนะคะสำหรับคนที่มีไว้ในร้านค้า เสน่ห์จันแดงโบราณบอกว่านะคะ ควรปลูกคู่กับเสน่ห์จันเขียวค่ะ เพิ่มความขลังให้เพิ่มขึ้นในความเป็นเมตตามหานิยมของต้นไม้มงคลเสน่ห์จันแดงนะคะ ก็ควรอย่างยิ่งค่ะ ที่จะมีไว้สำหรับเสน่ห์จันแดง ต้นนี้สวยมากจริงๆนะคะ เสน่ห์จันแดงค่ะ เสน่ห์จันแดงต้นนี้ใบสวยงามมากเป็นรูปหัวใจ และเป็นเสน่ห์จันแดงประกายเพชรค่ะ เป็นอีกไม้มงคลที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ ในขณะนี้สำหรับท่านที่มองหาไม้มงคลนะคะ แนะนำเลยค่ะ เสน่ห์จันแดง เป็นไม้มงคลที่ได้รับความนิยมนะคะ ปลูกไว้นะคะ ถ้ามีเสน่ห์จันเขียวอยู่ด้วย ตามโบราณเลยนะคะ บอกว่าจะเพิ่มความขลังให้กับไม้ทั้งสองนี้ค่ะ ถ้าท่านใดมองหาอยู่แนะนำเลยนะคะ ทั้งเสน่ห์จันแดงและเสน่ห์จันเขียว ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ samrada paradise ของเรา เรามีไม้มงคลไว้บริการนะคะ และทางเราจะนำส่งเรื่องราวของต้นไม้อย่างทุกๆท่านค่ะ ผ่านทาง YouTube นะคะ เล่าสู่กันฟังค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ samrada paradise ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ